นี่คำสั่งเนาะ นี่พี่รีเซ็ตให้ดู อันนี้ ถ้ายังไม่ได้ปิดเปิด ก็ไม่นับ อันนี้เปิด กดสวิตช์หนึ่งครั้งเป็นเปิดเนาะ ใช้เป็นสีเขียวก็จะเป็นเปิด อันนี้เป็นปิด เหมือนสวิตช์ปิดเปิดอะ ถ้าปิดก็ไม่นับ โอเค